วันนี้หลังจากที่ได้เกิดปัญหาเรื่องของอุทกภัยน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมในบางพื้นที่ของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ล่าสุดทางด้านของอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงรายไปติดตามเรื่องของความคืบหน้า พร้อมทั้งมีการประชุมกำชับจังหวัดให้เร่งบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ ย้ำว่านายอำเภอทุกอำเภอต้องตื่นตัวตลอดเวลาเพราะว่าสาธารณภัยนั้นเกิดขึ้นไม่เลือกเวลา ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายนายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเป็นประธานในการประชุม ติดตามสถานการณ์อุทกภัย และการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย โดยมีนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย รองอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ผู้บริหารกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายอำเภอทั้ง 18 อำเภอ หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมทั้งในห้องประชุมและผ่านทางระบบการประชุมทางไกล ซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อทำการแจ้งเตือนประชาชนอย่างทันท่วงที รวมถึงสนับสนุนเครื่องจักรกลสาธารณภัยนะครับ พร้อมเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการ
จากการลงพื้นที่อำเภอแม่สาย พบว่าระดับน้ำลดลงและสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย เหลือเพียงคราบดินโคลนที่ยังคงต้องเร่งทำความสะอาด และขอให้นายอำเภอทุกอำเภอให้ความสำคัญกับการติดตามสภาพอากาศ ปริมาณฝนและระดับน้ำในแหล่งน้ำอย่างใกล้ชิด และแจ้งเตือนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่ทราบอย่างต่อเนื่อง ผ่านทุกช่องทางการสื่อสารของจังหวัด เพราะสถานการณ์ภัยเกิดขึ้นได้โดยไม่เลือกเวลา และหากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติประเมินแล้วว่า พบเข้าเกณฑ์การแจ้งเตือนภัยฉุกเฉินด้วย Cell Broadcast ปภ.จะทำการแจ้งเตือนด้วย Cell Broadcast ไปยังประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยทันทีค่ะ
ครับก็ยังต้องจับตานะครับในช่วง 2 วันนี้ก็อาจจะมี